เสือดาวหลงตัวเอง มีเสือดาวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า มันชื่นชมและหลงใหลในลวดลายที่สวยงามบนตัวของมันเป็นอย่างมาก มันคิดว่ามันสวยงามและองอาจที่สุดในป่าแห่งนี้ วันหนึ่ง เสือดาวเดินผ่านไปพบกับสุนัขจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่ง ที่กำลังนอนเล่นอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ มันจึงพูดขึ้นว่า
<laughs> ทำไมขนของเจ้าช่างดูน่าเกลียดเช่นนั้นล่ะ จะดูที่ขนและลวดลายบนตัวของข้าแซ่มันดูสวยงามกว่าของเจ้าไปไหนๆ
เมื่อเจ้าสุนัขจิ้งจอกเฒ่าได้ยินเช่นนั้น มันจึงตอบกลับไปว่า
หากเจ้าเก่งกล้าและดูสวยงามองอาจอย่างคำพูดโอ้อวดของเจ้าแล้วล่ะก็ ทำไมเจ้าไม่ลองไปสู้กับราชสีห์เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าป่ามาล่ะ ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าลวดลายที่สวยงามบนตัวของเจ้าจะสามารถเอาชนะราชสีห์ได้หรือไม่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของคนอยู่ที่การกระทำ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก